นี Straits Times ฟื้นตัวขึ้น 3.2% ในการซื้อขาย 5 วันทำการแรกของเดือนพฤศจิกายน ทำให้ผลตอบแทนรวมของดัชนีในปี 2567 จนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน อยู่ที่ 19.1% ทำให้มีมูลค่าตามราคาตลาดรวมของดัชนีในปีนี้เพิ่มขึ้นจาก 500 พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์เป็น 556 พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ธนาคาร 3 แห่งบนดัชนี Straits Times ได้แก่ DBS Group Holding Overseas Chinese Banking Corporation และ United Overseas Bank มีผลตอบแทนรวมเฉลี่ยถึง 33% ในปี 2567 DBS รายงานกำไรสุทธิของไตรมาสที่ 3 ปีงบ 2567 จำนวน 3.03 พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น 15%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และเพิ่มขึ้น 8%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า OCBC รายงานกำไรสุทธิของไตรมาสที่ 3 ปีงบ 2567 จำนวน 1.97 พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น 9%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า UOB ประกาศผลกำไรสุทธิสำหรับไตรมาสที่ 3 ปีงบ 2567 จำนวน 1.6 พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น 11%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เป็นสถิติสูงสุดของผลจากรายได้จากค่าธรรมเนียมสุทธิและรายได้จากการซื้อขายและการลงทุนที่ทำสถิติสูงสุด หุ้นธุรกิจธนาคารบนดัชนี Straits Times เป็นหุ้นที่ถูกจัดอันดับใน 10 หุ้นบนดัชนี Straits Times ที่มีผลการดำเนินงานที่ดีที่สุดในปี 2567 จนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน ในขณะที่ Yangzijiang Shipbuilding Holding เป็นหุ้นที่แข็งแกร่งที่สุดของ 30 หุ้นบนดัชนี Straits Times สแกนหรือคลิกลิงก์ในช่องคำอธิบายเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมหรือเข้าร่วม Invest on Telegram เพื่อรับข่าวสารล่าสุด โปรดทราบว่านี่เป็นคำอธิบายทั่วไปเกี่ยวกับประสิทธิภาพในอดีต และไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพในอนาคต คุณสามารถตรวจสอบหลักสูตรการลงทุนของเราที่ได้รับเงินอุดหนุนสูงถึง 70%ที่ cyberquote.com/sg ขอบคุณที่รับชม